สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natti Paa ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนจะมาแชร์วิธีการเพิ่มตัวหนังสือเข้าไปใน MacBook ของเรานะคะ เพื่อให้เราได้มีตัวหนังสือใช้งานเพิ่มขึ้นนะคะ เบื้องต้นนะคะให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ จากนั้นนะคะพิมพ์คำว่า Google Font แล้ว Enter ค่ะ ให้ทำการเลือกตัวบนสุดนะคะ ที่เขียนคำว่า Google Font นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากดาวน์โหลดภาษาอังกฤษ ก็สามารถเลื่อนหาจากหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนภาษาไทยให้คลิกที่ Language แล้วเลือกภาษาไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนหาตัวหนังสือที่เพื่อนๆชอบนะคะ ว่าเราชอบตัวหนังสือตัวไหน อยากจะดาวน์โหลดตัวไหนเข้าไปใช้งานในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เลื่อนหาจนกว่าเราจะถูกใจนะคะ ส่วนตัวเนนะคะ เนจะเลือกโหลดตัว K2D ตัวนี้นะคะ ตัวไหนที่เพื่อนๆจะดาวน์โหลดก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลด Family ค่ะ เราจะเห็นไฟล์ zip ที่อยู่ด้านล่างมุมซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็คือทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปิดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งให้คลิกที่ Finder ค่ะ เข้าไปที่ดาวน์โหลด เราจะเห็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip อยู่ด้านบนสุดนะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เพื่อทำการแตกไฟล์นะคะ พอเราดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บจะขึ้นไฟล์สีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ก็คือเราแตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว พอเราแตกไฟล์เสร็จนะคะ เราจะเห็นไฟล์ที่เป็น .ttf นะคะ เราจะ install เฉพาะไฟล์ที่เป็น .ttf เท่านั้นนะ ไฟล์อื่นไม่สามารถที่จะ install เข้าไปในเครื่องได้นะคะ วิธีการดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นก็คลิก install font ค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการ install ตัวหนังสือเข้าไปใน MacBook ของเรานะคะ เราก็ไปทำตัวอื่นๆเหมือนกันได้เลยนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะคะ ถ้ามีเยอะๆก็คือให้คลิกเมาส์ที่ตัวบนสุด กดชิปค้างไว้แล้วเลื่อนไปกดเมาส์ตัวล่างสุดค่ะ จากนั้นนะคะคลิกขวา Open with แล้วคลิก Font Book ค่ะ จากนั้นเราก็คลิก Install Font ถ้าทำแบบนี้นะคะก็คือจะ install font ทั้งหมดเนี่ยในครั้งเดียวเลย คือเราไม่ต้องทำหลายครั้ง แต่ว่าก็ต้องเป็นฟอนต์ที่เราอยากได้ทั้งหมดด้วยนะคะ เราตรวจสอบจากตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีฟอนต์เยอะมาก มีหลาย type มากๆเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการตรวจสอบนะคะ ก็คือให้เปิดไฟล์ PowerPoint Excel หรือ Word ไฟล์ไหนก็ได้นะคะ ขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์ภาษาไทยแล้ว เลื่อนหาตัวอักษรที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนหาไปที่ตัว K นะ ปรากฏว่าไม่มี K2D นะคะ อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งในการดาวน์โหลดตัวฟอนต์เข้ามาใน MacBook นะคะ บางทีเนี่ยมันจะใช้ใน Microsoft Word ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดโปรแกรมนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเนจะไปเปิดโปรแกรม Keynote ของ Mac เองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดขึ้นมา จากนั้นเราก็เลือก New Document ค่ะ เราจะทำการทดสอบในนี้ดูนะคะ วิธีการก็คือพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปในนี้ค่ะ พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆอยากจะทดสอบว่าฟอนต์เนี่ยมันมาแล้วหรือยังนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วให้เราคลุมนะคะ แล้วก็ไปเลือก Text ที่ด้านขวา แล้วก็เลื่อนหาฟอนต์ค่ะ เดี๋ยวเราลองหาดู นี่นะคะ จะมี K2D อยู่ จะสังเกตว่าใน Microsoft จะไม่มี แต่ใน Keynote หรือว่าในโปรแกรมของ MacBook เองเนี่ย จะมีตัวหนังสือที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวที่เราดาวน์โหลดมาทั้งหมดเนี่ย มันมาทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะ ก็ให้เราเลือกตรง ไทป์ด้านล่างใต้ฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ ซึ่งมันก็จะมีโบนมีหลายๆสไตล์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเนจะลองเปลี่ยนสไตล์ให้ดูนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เนเปลี่ยนเป็นตัวเอียงนะคะ มันก็จะเปลี่ยนให้ตามที่เราเลือกนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ตัวหนังสือเพิ่มเข้ามาใช้ใน MacBook แล้วค่ะ เมื่อกี้เป็นวิธีการดาวน์โหลดใน Google Font นะคะ เราจะไปต่อที่เว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า font.com ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ ให้เราเลื่อนหาตัวหนังสือที่เราชอบค่ะ มีตัวหนังสือเยอะมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกโหลดตามใจเลยค่ะ ทำการเลื่อนลงไปจนกว่าจะเจอ ส่วนตัวเนชอบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเนจะดาวน์โหลดตัวนี้เลย พอเราชอบตัวไหนให้กดเข้าไปในนั้นนะคะ จากนั้นเลื่อนลงไปล่างสุดค่ะ จนเจอคำว่าดาวน์โหลดนะคะ พอเราเจอคำว่าดาวน์โหลด เราคลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดลงไปในเครื่องเป็นไฟล์ zip เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการแตกไฟล์ ซึ่งทำวิธีการเดิมเลย ก็คือเข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะ ขั้นตอนเหมือนการทำครั้งแรกทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์มาเนี่ย เราดาวน์โหลด ต่างเว็บไซต์มานะคะ เราจะดาวน์โหลดจาก Google Font ก็ได้ หรือว่าจะดาวน์โหลดจาก font.com ก็ได้ ซึ่งใน font.com จะมีตัวหนังสือให้เราเลือกมากกว่านะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเนนะ เนมองว่ามันน่ารักมากๆนะคะ วิธีการ test ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เข้ามาที่ไฟล์ที่เราจะพิมพ์งานนะคะ จากนั้นก็เลือกตัวหนังสือนะคะ อันนี้เราก็จะเลื่อนหาเมื่อกี้ที่เนดาวน์โหลดนะคะ เจอแล้วค่ะ อันนี้นะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนจะเห็นว่าตัวหนังสือก็เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกด้วยนะคะ วิธีง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ก็จะสามารถทำให้ MacBook ของเราเนี่ยมีตัวหนังสือที่หลากหลาย น่ารักเข้ามาใช้งานนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งาน MacBook ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนลิงก์ในการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ เนแปะไว้ที่ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ